ใครที่คิดกำลังอยากจะสักยันต์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำครับยันต์ฤาษีตบะแตก ว่าดีทางด้านไหนเหมาะกับใครที่ควรสัก ฟังคลิปนี้จบเข้าใจเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ผมมีช่องรายการ สอง ช่องนะครับ เป็นอาจารย์เอก ธนกรฮวงจุ้ยรวยง่ายหนึ่งแล้วก็อาจารย์เอก ธนกรฮวงจุ้ยรวยง่ายสอง ช่อง สอง นี้จะเป็นคลิปสั้นๆ มีความหลากหลายครับ ฝากกดติดตามด้วยส่วนท่านที่อยากได้วอลเปเปอร์นะครับ ท่านสามารถที่จะขอวอลเปเปอร์นะครับที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับ ส่วนคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในทุกๆคลิปของผม ท่านเหมือนได้ทำบุญร่วมกันกับผมนะครับ เพราะว่าผมนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอก ธนกรครับซินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่าย หรือว่าชื่อในแวดวง การสักยันต์คืออาจารย์เอก ธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษีร้อยแปดบางซื่อครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันครับในเรื่องของยันต์ฤาษีตบะแตก ยันต์ฤาษีตบะแตกนี่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นยันต์ทางด้านมหาเสน่ห์ เป็นยันต์สายล่างนะครับ ใครที่แหมชอบชื่นชอบอยากมีเสน่ห์นะครับ ก็แนะนำสักยันต์นี้นะครับ ยันต์นี้เนี่ยคนที่สักแล้วดีคือคนวันพฤหัส คนวันพุธ คนวันศุกร์นะครับ ก็คือจะดีทางมหาเสน่ห์ คนที่ไม่ควรสักมีอยู่แค่คนเดียวนะครับ ก็คือคนวันพุธกลางคืน คนวันพุธกลางคืนก็คือพุธหลังหกโมงเย็นยันนี้ไม่ควรสักนะครับ แล้วก็คนที่เกิดในวันที่ สิบสอง ก็ไม่ควรสักยันนี้นะครับ อาชีพนะครับ อาชีพสักได้ทุกอาชีพครับนะ ไม่ว่าคุณจะทำงานกลางคืน หรืออะไรก็แล้วแต่สักได้หมดนะครับ ทีนี้ยันต์ฤาษีตบะแตกเนี่ยมีที่มานะครับ มีที่มาก็คือว่าครั้งหนึ่งครับ ณ เมืองเมืองหนึ่งมีฤาษีชื่อการายโกฏหรือว่าบางคนเรียกการายโกตินะครับปุรุษีกรายโกติเนี่ยเป็นฤาษีหน้าวัวบ้าง บางคนว่าหน้าวัว บางคนว่าหน้าเนื้อ บางคนก็ว่าเป็นภาคฤาษีที่เป็นมนุษย์นะครับ แต่ละตำนานไม่เหมือนกัน มีหลายชื่อเรียกนะครับ แต่ทีนี้ก็บอกอาจารย์จะบอกเล่าว่าอ่ะเป็นฤาษีตนหนึ่งแล้วกัน ผู้ที่บำเพ็ญเพียรจนแบบว่ามีตบะอย่างแรงกล้านะครับ ปรากฏว่าในเมืองแห่งนั้นเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีความทุกข์ร้อนคือฝนไม่ตก มาเป็นเวลานานยาวนานมาก ก็เลยให้พญาโหราเนี่ยได้ตรวจดวงชะตาบ้านเมืองว่าเป็นเพราะเหตุอะไร ก็ปรากฏว่าก็ตรวจดวงชะตาแล้วก็เลยรู้ครับว่าเป็นเพราะว่ามีฤาษีตนหนึ่งบำเพ็ญตบะแก่กล้ามาก จะต้องทำลายตบะนี้ ก็คือต้องให้ฤาษีเนี่ยตื่นจากการเพียรภาวนา ทีนี้เจ้าเมืองเนี่ยหรือว่าพระราชาเนี่ยก็เลยให้ลูกสาวของตัวเองเนี่ยที่มีความสวยที่สุดในเมืองนะเกินกว่าบุรุษใดจะต้านทานได้เนี่ยก็เลยให้มาเขาเรียกว่าอะไร ให้มา ทำลายตบะฤาษีทีนี้ พระธิดานะครับหรือว่าองค์หญิงเนี่ยนะก็มานะครับมาเสร็จปุ๊บเมื่อมาถึงก็เห็นฤาษีเนี่ยนั่งบำเพ็ญภาวนาอยู่ นะจึงเข้าไปบีบนวดนะบีบนวดนะแล้วก็กลิ่นกายของตัวเองเนี่ยก็หอมคุ้งนะครับบัดดลนั้นฤาษีเนี่ย ก็ลืมตานะลืมตามาเห็นสิริโฉมอันงดงามของเจ้าหญิงแล้วก็รูปร่างอันแหม่ เขาเรียกว่า ก็เอาง่ายๆว่าเหมือนดารานะสวยนะครับเป็นระดับหนึ่งของเมืองอ่ะนะเขาต้องคัดคนที่สวยมานะแล้วก็จริตจะก้านในการนวดเฟ้นเอาเอาใจฤาษีทนไม่ไหวครับนะจึงตาบะแตกนะบัดนั้นก็ได้มีการเสพสังวาสนะครับก็คือมีอะไรกันอะว่าง่ายๆนะ พอมีอะไรกันเนี่ยโอ้โหฤาษีนะก็คือว่าง่ายๆว่า บำเพ็ญพจน์มายาวนานไม่ได้มีอะไรกับผู้หญิงมายาวนานโอ้โหนะก็ต้องพูดถึงว่ามาเป็นหาฝนนะฮะถ้าเกิดว่าพูดกันแบบว่าคือ หลังนะหลังนะก็ ต้องบอกว่าก็บอกว่าฝนมาเป็นหาฝนเพราะนั้นเอง นะ บัดนั้น ก็เลยเกิดฝนฟ้าตกต้องอย่างโอ้โหมหาศาลตกอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืนนะ ก็ถือว่า ยันนี้ก็เลยมีคุณทางมหาเสน่ห์อย่างแรงกล้าเป็นยันทางแบบตบะเดชะราคะ นะคือ ยันนี้มีมหาอำนาจมาก ยันนี้มีมหาเสน่ห์มากคืออะไรขนาดเจ้าหญิงนะเจ้าหญิงนี่ไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะจะไปได้เขาเนี่ยถูกไหม แต่ว่าฤาษีอ่ะไม่ได้ไปไหนเลยนะฤาษีนั่งเพียรภาวนาอยู่เฉยๆ ฤาษีนี่อ่านั่งภาวนาอยู่เฉยๆแต่เจ้าหญิงมาหาเองนะมาหาเองถึงที่มาหาเองไม่พอเล้าโลมเองด้วยนะปลุกกำหนัดฤาษีนะบัดนั้นฤาษีก็เลยตาบะแตก นะจะเป็นที่มาของยันตัวนี้ ทีนี้ ใครที่เอาง่ายๆว่า เป็นคนที่ จีบผู้หญิงไม่เป็นจีบผู้ชายไม่เป็น นะอยากจะลงยันนี้ ก็ ลงยันนี้ได้นะครับทีนี้ยันนี้มีพระคาถาหรือว่าใครไปสักยันมันแล้วนะยันฤาษีตบะแตกเนี่ยมีพระคาถาดังนี้พระคาถาท่องว่ากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา มุนิวระวจนังตบะเดชะเสน่หา นะก็ท่องนะครับสามหนเจ็ดหนครูบาอาจารย์ท่านว่าแบบนี้ทีนี้จะท่องพระคาถานี้ให้ให้บังเกิดความขลังครูบาอาจารย์ว่าให้เขียนพระคาถาเนี้ยใส่สมุดนะใครที่ติดตามคลิปอาจารย์เนี่ยก็จะให้เขียนใส่สมุดเสร็จแล้วเราใช้ธูปห้าเทียนห้าดอกบัวห้าเนี่ยเอาสมุดเนี่ยวางไว้ ใส่พานเสร็จแล้วก็ท่องพระคาถานะนะโมสามจบอาราธนาศีลให้ดีแล้วก็อาราธนาท่องพระคาถาบทนี้นะครับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพเจ้าขอใช้พระคาถาบทนี้ขอให้ครูบาอาจารย์มาประสิทธิ์ประสาทให้เข้มขัง นะก็ทำแบบนี้ทีนี้บางคนถามว่าอาจารย์หนูไม่ได้สักมาหนูใช้ได้ไหมนะถ้าไม่ได้สักแต่ท่องพระคาถาแล้วก็ยกพานครูตามที่อาจารย์บอกเนี่ยนะครับ ถ้าทำได้อ่ะถ้าถ้ายกตามที่อาจารย์บอกเนี่ยมันก็จะใช้ได้แหละนะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะ มาสักนะครับมาสักอาจารย์เนี่ยนะจะจะอธิบายวิธีการใช้ บางคนยกครูเองอะไรเองเนี่ยบางคนบอกอาจารย์ผมท่องคาถาไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ขลังไม่เป็นเพราะอะไร บางทีเนี่ยมันไม่ขลังเพราะว่าเราวางจิตไม่เป็นเราไม่ได้ทำสมาธิให้ถูกต้องนะครับหรือบางทีเขาเรียกว่าไม่มีครูนั่นเองการที่เรายกกับพระพุทธตามที่อาจารย์ได้บอกไปเนี่ยจะศักดิ์สิทธิ์จะขลังหรือไม่ขลังเนี่ยมันวัดวัดผลยากแต่เอาละถ้าคุณมาสักกับอาจารย์ หรือคุณไปสักกับอาจารย์ของคุณนะครับอย่างน้อย ก็คือครูบาอาจารย์ก็จะชี้แนะได้เอ้ยเองวางอารมณ์ถูกไหมเองท่องพระคาถาถูกไหมยกครูถูกไหมทำยังไงถูกไหมถ้าเราทำถูกมันก็บังเกิดผลถ้าเราทำไม่ถูกมันก็ไม่บังเกิดผล ทุกอย่างครับครูบาอาจารย์แต่เก่าก่อนท่านมีกฎเกณฑ์การวางกฎเกณฑ์เอาไว้มีบอกเทคนิคบอกรูปแบบเอาไว้นะครับเอาล่ะนะครับถ้าคุณชื่นชอบนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยสำนักสำนักสักยันต์ของอาจารย์เนี่ยสำนักอยู่บางซื่อกรุงเทพถ้าอาจารย์สักยันต์เนี่ยจะมีทั้งเข็มมือเข็มเครื่องอะนะฮะแต่ว่าอาจารย์เลือกให้เนี่ยก็คือรูปละ หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าคุณเลือกเลือกเอง ก็ ราคาก็ขึ้นอยู่กับขนาดขึ้นอยู่กับประเภทของยันยันนั้นๆนะครับตั้งแต่ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ขึ้นไปนะครับทีนี้ในช่วงระยะนี้อาจารย์ก็จะมีแบบสักยันต์ราคาถูกก็คือเป็นไข่ปลานะไข่ปลาก็จะเป็นเป็นจุดประปะเนี่ยนะเป็นเหมือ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 นหนังสือคัดลายมือนะอันนั้นห้าร้อยสี่สิบบาทสำหรับคนที่ เบี้ยน้อยเงินน้อยนะแต่อยากจะมีของมีวิชาเนี่ยดูดูรูปยันนี้ประกอบเห็นไหมข้างซ้ายคือเส้นทึบนะมันก็จะสวยนะส่วนไข่ปลามันก็จะมีความห่างของเส้นนะครับมันจะเป็นจุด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 นะครับเพราะนั้นเองอาจารย์ก็ทำเอาไว้เผื่อใครที่เออผมชอบไข่ปลาครับอาจารย์นะ ผมชอบเส้นทึบครับอาจารย์ก็เลือกเอาเลยส่วนใครจะเลือกยันเองเนี่ยก็ราคาตามจริงนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับคุณมีข้อสงสัยอะไรถ้าเป็นเรื่องการสักยันต์นะครับถ้าสำนักอาจารย์อาจารย์ตอบได้แต่สำนักอื่นอาจารย์ตอบไม่ได้นะคุณต้องไปปรึกษาอาจารย์ที่คุณจะไปสักเอาเองนะครับ เอาล่ะสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนะขอให้มีความสุขความเจริญสวัสดีครับ